ตอนนี้นะครับผู้นำและสมาชิกในคริสตจักรชีวิตนิรันดร์บ้านห้วยท่านแก่น้อยและร่วมกับพี่น้องคริสเตียนบ้านชายาสองนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันร้องเพลงหนุนใจให้กับครอบครัวญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตนะครับเพื่อที่เขานั้นจะมีพระกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในโลกใบนี้นะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่เราเสร็จจากพิธีนี้แล้วนะครับเราก็จะนำร่างของคุณยายนะครับ ก็คุณยายท่านนี้นะครับ ไปฝังไว้ในสถานที่ที่ญาติพี่น้องเขานั้นได้ถูกจัดเตรียมไว้นะครับ ก็การร้องเพลงของชาวคริสเตียนนะครับเราไม่ได้ร้องเพลงหรือสรรเสริญให้กับผู้เสียชีวิตนะครับแต่เราร้องเพลงหนุนใจให้กับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนะครับเพื่อที่เขานั้นจะมีพระกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ในโลกใบนี้นะครับความหมายของเพลงแต่ละเพลงก็หนุนใจและก็ให้กำลังใจ แก่ ญาติพี่น้องผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่จะนำร่างของคุณยายท่านนี้นะครับไปฝังไว้ในสถานที่ที่ได้ถูกจัดเตรียมไว้นะครับพี่น้อง
บ๊ายบายบ๊ายบายลิซ่า ลิซ่า
Coˇ ve g'a tawˆ hk'oˆ suhˍ de oˇ ve.
小娃，小娃，老板来，เด็กๆ ออกมานะ ไอ้ไอ้จุดนี้ 小娃，
เอาไปยังไงไปยังไงไปยังไง
เด็กๆ ออกมา
เฮ้ย เตรียม
อันนั้นไปก่อนอันนั้นไปก่อนเดี๋ยวไปเอาหัวขึ้นมา ไปก่อนไปก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้
เข้าไปหน่อย
เทวิโอ
เทวิโอเทวิโอเทวิเทวิ
เออ
วางไปเลยก็เทวิอยู่เมื่อกี้น่าแพ้
เอาแล้วเอาแล้ว เราเกินในตอนสองมือเอา
เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน
ไป เอ้ยเว้ยเกิดอะไร 不起。
เดี๋ยวเขาเขาทำเพลงก่อนแล้วค่อยเปิดก็ได้วัน
Mvuhˇmiˬ cawˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui po chehˇ kuiˬ ca kuiˬ tuˬ ve, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ chehˇ taˍ peuˬ ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu pa ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu pa ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ shehˆ maˬ. Awˬ pa haˉ pehˇ laˇ shawˉ piˇ laˇ leh, nyi ma g'awˇ k'oˆ laˇ ve pa taw, yawˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a gaˬ htaˇ, chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ ngaˬ k'a muiˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu pa ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu pa ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Awˬ bon jaˇ G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ a shaꞈ g'a leh k'ai peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ leh k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw hk'awꞈ nawˉ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ sha la piˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ leh caˉ leh dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon yawˇ hui yehˬ k'a htaꞈ naꞈ piˇ. Yaꞈ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.